สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมเซลโจอีกเช่นเคยนะครับในช่องมิตซูสมาร์ท และวันนี้ผมก็จะพามาดูรถกระบะที่เป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งในประเทศไทยนะครับผมก็คือ Mitsubishi Triton นั่นเองนะครับผมและคันที่ผมพาทุกคนมาดูก็คือรุ่น ไทรตัน สี่ ประตู Athlete นะครับผม โฟร์ Wheel Drive Auto นะครับราคาค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ในสีปกตินะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวมุกก็บวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทในราคาตัวรถนะครับ และรุ่นนี้ผมจะแต่งอะไรยังไงให้ลูกค้ามั่งเรามาดูกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ของเราจะติดเพิ่มเป็นสกู๊ปหน้านะครับสกู๊ปฝากระโปรงแบบ two-tone นะครับผมสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีสีดำด้านมาคาดให้ด้วยนะครับให้อารมณ์แบบดุดันสายลุยมากยิ่งขึ้นนะครับ กันชนหน้านะครับผมของเราก็จะติดเป็นแบบสีดำเงา มีห่วงแดงให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ติดมาเพิ่มให้นะครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม กระจังหน้าแล้วก็ครอบตัว C นะครับติดเป็นแบบสีดำเงามาจากโรงงานนะครับผมให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับตัวนี้ก็จะมีครอบไฟหน้าและครอบไฟตัดหมอกติดเพิ่มนะครับครอบไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นแบบดำดำเงานะครับผมส่วนครอบไฟหน้าก็จะเป็นแบบดำด้านมีเส้นสายสีแดงมาคาดด้วยนะครับผมตัวนี้ก็จะให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยครับ อันนี้ ล้อนะครับผมของเราก็จะใช้ขนาดเดิมนะครับ สิบแปด นิ้วแต่ว่าจะเปลี่ยนทั้งแม็กใหม่แล้วก็ยางใหม่ด้วยนะครับแม็กลายใหม่นะครับผมลายดอกไม้ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับส่วนยางขออนุญาตซูมใกล้ๆหน่อยครับยางตัวนี้ก็จะเป็นยาง Monster เอ ที สาม นะครับข้อดีของยาง Monster เอ ที สาม ก็คือจะนุ่มแล้วก็เก็บเสียงได้ดีกว่า Monster เอ ที หนึ่ง และ สอง นะครับผมโดยขนาดยางที่เราใช้ก็คือขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผม อันนี้ของเราก็จะติดเพิ่มเป็นแบบ ซุ้มล้อนะครับผมแบบมีหมุดขนาด หก นิ้วนะครับให้อารมณ์แบบดุดันมากขึ้นนะครับผม ครอบกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบสีดำเงานะครับมาจากโรงงานรวมทั้ง ชายบันไดข้างก็มาจากโรงงานสีดำเงาเหมือนกันนะครับ มือจับสีดำเงามาจากโรงงานแต่ว่าเราจะติดเป็นครอบมือเปิดให้นะครับเป็นแบบสีดำด้านนะครับซึ่งลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านสีดำเงาหรือว่าสีโครเมียมก็ได้เหมือนกันนะครับ กันศาสตร์ทางเราก็ติดเพิ่มให้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยขออนุญาตนะครับ นี่เลย อันนี้ของเราก็จะติดมาเพิ่มขึ้นให้นะครับราวหลังคาตัวนี้ติดแบบแข็งแรงทนทานใส่ของได้จริงด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ครอบฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะติดแบบดำด้านนะครับผมมีเส้นสายสีแดงคาดพร้อมทั้งตัวหนังสือไทรตันให้ด้วยนะครับผม styling bar เป็นแบบสีดำเงานะครับผมตัวนี้ก็ติดมาจากโรงงานนะครับ โอเคและเมื่อมีครอบไฟหน้าก็จะต้องมีครอบไฟท้ายนะครับครอบไฟหน้าเป็นแบบดำด้านครอบไฟท้ายก็ดำด้านนะครับมีเส้นสายสีแดงให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ชายบันไดบันไดหลังนะครับผมกันชนท้ายก็จะเป็นแบบสีดำเงาตัดดำด้านให้ด้วยนะครับมาจากโรงงานนะครับผม มือเปิดท้ายและครอบท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำเงามาจากโรงงานนะครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อดีกว่านะครับอันนี้ภายในถ้าเป็นสี่ประตูแอทลีทนะครับจะได้ในส่วนของเบาะ two-tone นะครับมีสีส้มกับสีดำนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะดูแบบสปอร์ตพร้อมมีสัญลักษณ์แอทลีทที่ พิงให้ด้วยนะครับถ้าเป็นในส่วนของรุ่น จี ที Premium เนี่ยของเราเนี่ยเบาะคนขับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับพร้อมด้วย Airbag เจ็ด ลูกให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้าดีกว่าครับ ครับผมสำหรับแคมเปญ Mitsubishi Triton เดือนนี้นะครับผมต้องบอกว่ามีเยอะแยะมากมายหลายแคมเปญให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับผมหรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือนก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีโปร Mitsubishi ช่วยผ่อนจำนวน สามพัน บาท นานสูงสุดถึง สิบ เดือนให้ด้วยนะครับผมมีแคมเปญฟรีบำรุงค่ารักษา ห้า ปีให้ด้วยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจหรืออยากติดตามคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าสนใจแคมเปญอื่นๆหรือว่ารุ่นรถอื่นๆก็สามารถสอบถามผมได้ที่เบอร์ที่ให้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ